ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันอังคารที่ 9 ครับพฤษภาคม 2566 นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับ FC เนาะ ครับ วันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 66 นะครับเนาะก็คือมื้อคืน ที่ผ่านมานี่นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 733 811 ครับเลขล่างก็ออก 38 นะครับเนาะ ครับก็มีหลายอาจารย์ เข้านะครับเนาะ มีทั้งเข้าทั้งหลุดเนาะครับ FC เนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอฝากไว้ด้วยครับเด้อเพราะว่าก็มีหลายอาจารย์ที่ส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับเนาะพ่อแต้มบอกไว้ว่าเลข งวดก่อน กระเป๋า 22บ่ครับ ครับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มาเป่า11อีก นะครับ วันนี้ฉะนั้นแล้วมือวันพุธเนาะ FC เนาะ <coughs> ก็ให้ระวังไว้อีกนะครับเลขเป่า ครับเพราะว่า หลายอาจารย์ นะครับที่ส่งเลขมาให้พ่อแต้มส่วนมากก็สิบ่มีเลขเป่ากัน นะครับพ่อแต้มก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยคันมันได้มาเบิ่นเนี่ยมันจะมาเป็นอาทิตย์ไปเลย นะครับ เนาะว่าวันนี้มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ <coughs> อาจารย์ เซียนคนริมทาง นะครับแล้วก็มี FC คอมเมนต์มาถามแต้มอยู่ว่าเซียนกรุงเทพนะครับ เซียนกรุงเทพกับเซียนคนริมทางนี่คนคนเดียวกันนะครับแต่ก่อนพ่อแต้มเคยลงเป็นเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับหลังๆนะอาจารย์เพิ่นว่าให้เปลี่ยน ครับเปลี่ยนเป็นคนริมทาง ครับพ่อแต้มก็เลยมันได้มาเปลี่ยนนะครับ ครับมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ กะบนล่าง บนกะ5กับ6กะ ถือว่าหลุดไปเนาะครับเนาะมันออกเป่า11ครับส่วนล่างอาจารย์ให้มา2กับ3สายวิ่งสายรูดกะจีโศกมันเนาะครับเนาะเข่า3นะครับ แต่ว่าส่วนเลขจับคู่อาจารย์ก็ถือว่าหลุดไปนะครับเนาะมีแต่3บ่มี8นะครับ นะครับเนาะนี่คือเซียนคนริมทางหรือว่าอาจารย์เซียนกรุงเทพนั่นแหละครับ ครับเอามาเบิ่งต่อครับงวดวันพุธนี้นะครับเนาะว่าอาจารย์เพิ่นให้มาตัวใด ครับ วันพุธนะครับเนาะ วันพุธที่10พฤษภาคม 66ครับ เซียน เซียนคนริมทางหรือว่าเซียนกรุงเทพนะครับเนาะ ครับ ครับ บนนะครับเนาะ บนวิ่งรูด 5 กับ 6 นะครับ อาจารย์จับคู่นะครับเนาะจับคู่บน 52ครับ เป็นมั่วๆบ่ครับ FC ครับ52 53 54ครับ 62 63 64 72 73 74ครับ เก้าหางคือเก่านะครับ อาจารย์เน้นให้นะครับเนาะเน้นที่52นะครับ53 62 63ครับเน้น4หางนี้นะครับ บานี้ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งลูด ครับ1กับ2ครับเบิ่งอาจารย์จับคู่นะครับเนาะจับคู่ล่าง มี16 17 18นะครับ
มึงแค่เป็น
2
แค่เป็น
26 27 28ครับ36 37 38นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ มึงอาจารย์ก็เน้นให้นะครับเน้นที่17 18 27 28ครับเน้น4หางนะครับ ครับนี่ครับ 10 เดือน 5 66 นะครับเนาะ ลาวพัฒนาบนรูด 5 กับ 6 นะครับ จับคู่ก็มี 52 53 54 62 63 64 72 73 74 ครับอาจารย์เน้นให้ที่ 52 53เป็นบ่ครับ 62 63 นะครับ นี่คือบนนะครับ ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ 16 17 18 26 27 28 36 37 38 ครับเน้นนะครับเนาะ 17 27 18 28แม่นบ่ครับ 17 17 18 27 28ถึกแล้วครับ <laughs> ครับนี่คือเซียนคนริมทางหรือว่าเซียนกรุงเทพนะครับเด้อนี่ ครับคนคนเดียวกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่จะส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อาจารย์เพิ่นก็กลั่นกรองมาอย่างดีนะครับเนาะ ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม